Chanel มือสองหลายคนมองว่าเป็นตัวเลือกเวลาที่ซื้อ Chanel มือหนึ่งไม่ไหว แต่นั่นมันแค่มุมเดียวเท่านั้นเอง บางคนที่ซื้อ Chanel มือหนึ่งซื้อในช็อปก็อยากได้ feel ที่แบบว่าซื้อใหม่แกะกล่องริบบิ้นใหม่ดอกใหม่ถุงใหม่ทุกอย่างใหม่โดยที่แบบเหมือนไม่มีใครเคยแตะมาก่อน บางคนที่เลือกมือสองนะคะเพราะว่าเขาเจอใบที่ใช่และราคาที่ถูกและลงตัวมากๆสำหรับเขานะคะซึ่งบางรุ่นนะคะอาจจะไม่มีขายในช็อปแล้วด้วยซ้ำมันไม่ใช่ว่ามือหนึ่งหรือมือสองที่ดีกว่านะคะมันอยู่ที่ความคุ้มค่าความพอใจจังหวะชีวิตณช่วงนั้นมากกว่าค่ะซึ่งบางใบนะคะสภาพแทบไม่ต่างจากของใหม่เลยแต่ราคาต่างกันเกือบครึ่งเลยนะคะนั่นแหละค่ะที่ทำให้คนเลือก Chanel มือสองเพราะบางครั้งนะคะการจ่ายเงินที่ถูกกว่าไม่ใช่ว่าได้ของที่ด้อยกว่านะคะ Chanel นะคะไม่ได้ลดคุณค่าตัวเองลงเลยนะคะไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นมือหนึ่งหรือมือสองแต่ Chanel ยังคงเป็น Chanel กระเป๋าใบที่เราชอบแบรนด์ที่เราชอบไม่เคยลดคุณค่าลงไปมันเป็นกระเป๋าใบเดิมที่เรายังพึงพอใจในแบรนด์นี้อยู่ค่ะ